พระมิ่งพระแม่ฟ้าของเหล่าข้าประชาไทย เฉลิมพระชนสมัยคู่บุญนฤบดี ร้อยกรองกราบเบื้องบาทอาเศียรวาทถวายชัย น้อมเกล้าน้อมดวงใจ มิ่งแม่ไทยทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัด ผู้ผลิตรายการ ยกโขยง หกโมงเช้า
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมไทยที่เหลืออยู่ ไทยทีวีสีช่อง สาม และบริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัดโดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์
ผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบ
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
โมงเช้าเยืองอย่างออกไปยกขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไป
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
ยุคนี้มันต้อง
ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตรา
อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลาย
สอนแดง บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ยกขยงโปงชิงเข้าไปชมรายการใหม่ๆนะท่านที่เคารพ
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน เอ เจ Music Box ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ต้นตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบช่องก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกโขยงโปง
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ ยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบอยภาสกรครับวันนี้ผมขอทำหน้าที่พาท่านผู้ชมเนี่ยมาชมสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจและห้ามพลาดเลยนะครับและตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมจังหวัดนี้จะมีอะไรน่าสนใจและไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยตามผมมาเลยครับ อ่ะ
ช่วงเที่ยวยกโขยงกับ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืน เอ เจ Music Box
เอาละครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกนะครับสิ่งที่ห้ามพลาดของจังหวัดสมุทรสงครามเลยก็คือการทำนาเกลือ
ครับ
นะครับผมตอนนี้ผมอยู่กับครูโตสวัสดีครับครูโตคร
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ ครับ
ที่ผมยืนอยู่นี้คือที่ไหนครับ
คือที่นี่คือศูนย์เรียนรู้โรงเรียนการทำนาเกลือจังหวัดสมุทรสงครามครับ
ครับผมเรียนรู้ยังไงครับ
เรียนรู้ก็คือคนที่มาปั๊บก็จะรู้เรื่องเกลือหมดที่นี้ก็คือที่นี่จะเป็นเกลือสมุทรนะครับ
ครับเกลือสมุทร
เกลือสมุทรก็จะมีแบบระบบเกลือนี่จะมีหมดทุกอย่างเลย มีได้แต่เค็มจืดขมทุกอย่างเลยครับ ที่นี่จะมาเรียนรู้เรื่องเกลือก่อนกระบวนการ
ครับ
ทุกขั้นตอน นาเกลือนะจะทำประมาณเดือนหลังออกพรรษา พฤศจิกาแต่หน้านี้เรามาดูเกลือจืด
อ๋อเกลือจืดครับ
นะครับอันนี้เรามาดูกระบวนการกระบวนการตัวนี้ห่างจากทะเลสามกิโลน้ำก็เข้ามาสู่นาอันแรกคือเขาเรียกนาวังนาวังก็จะดันน้ำเข้ามา
ครับผม
พอดูดน้ำเข้ามาสู่นาวังปั๊บก็น้ำก็จะ step เข้ามาแต่ละเรื่อยๆเข้ามาสู่นาตากแต่นาตากตอนนี้ครับจะมีปุ๋ยขี้แดดนาเกลือแล้วพอเข้ามาแต่ละอันมาถึงนาคือนาสุดท้ายประมาณเดือนกุมภาพันธ์มีนาจะมีเกลือให้เราเห็น
อืม ครับ
ตั้งแต่เริ่มแรกครับเรามีดอกเกลือเป็นเกลือป่นด้วยธรรมชาติ
อันนี้จืดไหมฮะ
อันนี้เค็มเค็มแต่เค็มอร่อยเค็มหวานจนมาเป็นอีกอันหนึ่งคือเขาเรียกว่าดินฝุ่น
อ๋อ
ดินฝุ่นแถวนาเกลือนะครับเราสอนให้กันดินฝุ่นนี้เอาไปทำนะฮะแถวนาเกลือจะมีเดือนมีนาเมษาฝุ่นเยอะ
ครับ
เอาไปพอกไข่เค็มนี่ไข่เค็ม
โอ้ต้องบอกว่าทุกกระบวนการของเกลือนี้คือสามารถที่จะแบบว่าใช้ประโยชน์จากเกลือได้จริงๆเลย
กระบวนการใช่ครับ ใช่ครับจนแบบพื้นที่นานะฮะจะมีผักต่างๆเกิดขึ้นมาเขาเรียกผักชะคราม
ผักชะคราม
ผักพื้นบ้านที่นี่ครับตอนนี้มีราคาไว้ขึ้นร้านอาหารมันหมดแล้วฮะ
โอ้อร่อยนะครับผักชะครามเนี่ย
แกงส้มทอดไข่น้ำน้ำพริกโอ้โหตัวสุดยอด
โอ้พูดแล้วน้ำลายไหลเลย
<laughs> นะสุดยอดนะครับไปเดี๋ยวไปดูของต่างๆไปไหม
ครับ โอ้ดีเลยครับผมอยากเห็นแบบว่าสถานที่แบบว่า ใช้ ทำเกลือครับโอ้ใช่ครับ
ไปดูเกลือเยอะๆด้วย ไปงั้นไปไป
ไปชมกันเลยครับ โอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้อากาศเย็นสบายมากเลย
ครับ อากาศ ดีแจ๋วเลยครับ
<laughs> ครับผมตอนนี้ที่เราโอ้โหยืนอยู่ตรงนี้นี่คืออะไรครับเนี่ย
แล้วครับ คืออันนี้คือเกลือจืดหมดเลยครับอันนี้เกลือจืดเนี่ยหมดเลยครับเกลือจืดที่เอาไปทำใช่
ระยิบระยับนี่ก็คือเกล็ดเกลือนะครับ
ครับไอ้นี่แหละเกลือจืด
เกลือจืดนี้เราต้องใช้น้ำฝนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอาน้ำฝนมาล้างแต่ว่าถ้าเป็นหน้าไอ้เกลือเค็ม
ครับ
เราน้ำฝนเราไม่เอา
ครับ
เราเอาน้ำทะเลแต่เกลือจืดเอาขอน้ำฝนพอน้ำฝนตกมาเนี่ยมันจะชะล้างให้เราจืดเลยแล้วเราจะเห็นเกลือเต็มไปหมดเลยครับ
อยากถามครูโตว่าถ้าใครสนใจอะไรแบบอยากมาสัมผัสจริงๆกับสถานที่แบบนี้
ครับ
ครูโตมีเบอร์ติดต่อหรือแบบ อ่าติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
อ๋อได้ครับติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก สอง หก เจ็ด สามครับโทรมาหาได้เลยครับโทรหาผมได้เลยแล้วมาคุยกันแล้วมาดูว่ากิจกรรมที่นี่จะมีกิจกรรมให้เด็กมาเล่นกันสนุกสนานครับมาเรียนรู้เรื่องเกลือมาทำไข่เค็มมาทำไอติมมาทำเกลือสปามากินผักชะคราม
ครับ ครับ
ไปเดินดูป่าชายเลนกันโอ้สนุกสนานครับมาทำโอ้สนุก
อันนี้คือมาได้วันไหนบ้างครับเวลาอะไร
ครับ วันไหนขอให้โทรนัดอย่างเดียวครับขอให้โทรนัด
อ๋อ ผมวันนี้ก็ได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะครับต้องขอบคุณครูโตมากนะครับ
ครับ ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ของดีของเด่นของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยไม่ได้มีเท่านี้นะครับผมผมมีนัดกับดรสุนทรไว้ครับอยากรู้จังว่าดรสุนทรเนี่ยจะพาผมไปที่ไหนนะ เราไปหาดรสุนทรกันดีกว่าครับไปเลย เอ้าโอ้สวัสดีครับดรสุธรครับ
สวัสดี บอย
โอ้โหนัดผม
สบายดี
สบายดีครับหิวมากเลยครับ
โอ้ยไปเที่ยวมาดิ
ใช่ครับกำลังหิวเลยครับเห็นดรชวนมาที่ร้านครัวคุณเป๋านี่
เหนื่อยๆต้อง แน่นอน
ต้องบอกว่าอร่อยมากเลยใช่ไหมครับ
ปลาทู
ครับ
นี่ปลาทูปลาทูของที่นี่นะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเขาไปทำอะไรมันถึงจะอร่อยเด็ดอร่อยเหาะ
เราเข้าไปในร้านดีกว่าไหมครับไปครับท่านครับ
ไป ไปไปกันเลยไปกันเลยไปเลยครับ
นำเลยครับท่าน โอเคตามไปเลยครับโอ้โหล่ะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในร้านครัวคุณเป๋านะครับผมที่ผมทราบมาว่าร้านนี้มีทีเด็ดอย่างหนึ่งก็คือว่ามีเบอร์เกอร์แสนอร่อยแล้วก็มีที่เดียวด้วย
ครับ ครับ
เป็นเบอร์เกอร์แห่งเดียวในสยามประเทศนะฮะเป็นเบอร์เกอร์ปลาทูครับเป็นมายังไงฮะ
ใช่ครับ ครับเอ่อเบอร์เกอร์ปลาทูเนี่ย
ครับ
คราวนี้เรามีของเด็ดอยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามแม่กลองเนี่ย
ครับผม ครับ
ปลาทูโป๊ะแม่กลองหน้างอคอหักเนื้อนุ่มหนังบางหางเหลืองเนี่ยทุกคนรู้จักทั่วประเทศไทย
ครับ
แต่ผมก็มาคิดว่าจะทำยังไงให้มันเป็นเมนูที่รักษาสุขภาพ
ครับผม
เพราะจริงๆแล้วเบอร์เกอร์ทั่วไปมันเป็นหมูไก่ฮะ
อืมนอกจากอ่ามีเบอร์เกอร์ปลาทูแล้วยังมีเมนูเด็ดๆอีก
ครับ
หลายอย่างเลยนะครับที่ร้านนี้
ครับ
มีอะไรแนะนำบ้างครับผม
แนะนำกันสักหน่อย
ก็อันนี้อ่าเป็นเมนูปลาทูปลาทูซาเตีย
ซาเต้
ครับ
ฮะเป็นอ่าปลาปลาทูสามรสเนี่ย
ครับ
หวานมันเค็ม
ต่อมาเนี่ยครับ
อันนี้เป็นอ่าหอยหลอดผัดชาฮะถ้ามาเที่ยวที่นี่คือดอนหอยหลอด
ครับ
จะต้องสั่งหอยหลอดมาทาน
หอยหลอดเราก็ต้องตามสถานที่เลยหอยหลอด
ฮะ ใช่ครับ
แล้วด้านนี้ล่ะครับ
อันนี้เป็นแมงดา
ครับ
แมงดาทะเล
เป็นนา
ครับผม
อ่าถ้าเกิดเป็นแมงดาที่อื่นเนี่ยจะไม่ค่อยอร่อยสู้แมงดาของอ่าวไทยไม่ได้
ทะเล
ครับผมแล้วด้านนี้ล่ะครับ
ฮะอันนี้เป็นปูทะเลปูทะเลผัดผงซึ่งปูทะเลผัดผงของเราก็ไม่แพ้ร้านอื่นนะฮะ
ครับ แล้วด้านนี้ล่ะกุ้งอะไรครับ
อันนี้เป็นกุ้งแชบ๊วยความสดรับประกันได้
ก็คือ
ไม่สดรสเพี้ยนเปลี่ยนได้
โอเคครับงั้นผมอยากลองชิมแล้วครับว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือแค่ไหนวันนี้ได้มีโอกาสมาชิมครับครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะคุณผู้ชมครับเบอร์เกอร์ปลาทูไทยครับอืมอร่อยมากๆครับท่าน
ฮะ
นี่อันนี้อร่อยมาก
ครับ เป็นไงบ้างครับ
เผ็ดนิดๆแล้วก็มีความเปรี้ยวจากมะม่วงเรียกว่าสุดยอดจริง
ครับ
ครับอืม
ขออนุญาตเอาปลาทูหน่อยนะ
ครับอันนี้กระเทียมนี่ละลายในปากเลย
อื
อ่าปลาทูนี่
ม
อร่อยละลายในปาก
ปลาทูนี่จะมีรสชาติหวานมาก่อน
อืมเดี๋ยว ครับ
ฮะ
มีเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็มีเค็ม
ฮะ
กลมกล่อมมาก
ฮะ
ต้องยกนิ้วให้เลยเนี่ยอร่อยจริงๆ
ครับผมครับพี่แม็กครับผมอาหารอร่อยขนาดนี้นะครับผมบรรยากาศดีมองเห็นปากอ่าวที่จอดรถสะดวกห้องน้ำสะอาดอาหารอร่อย
ครับ ครับ
อยู่ที่ไหนครับมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
ครับอันนี้เอ่อถ้าเกิดเดินทางมาจากกรุงเทพอ่ะ ลงสะพานพระรามเก้า
ครับ
มาถนนพระรามสองพอมาถึงกมที่หกสิบห้าให้มองแถบซ้ายมือเขาจะเขียนว่าดอนหอยหลอดแล้วก็เข้ามาดอนหอยหลอดเลยเพราะว่าร้านอาหารคุณเป๋านะอยู่ที่ดอนหอยหลอดครับ
ครับ อืม
หาง่ายหาง่าย
หาง่ายครับแล้วเปิดวันไหนปิดกี่โมงเปิดกี่โมงครับ
หาง่าย ครับ ก็เปิดทุกวันเปิดตั้งแต่เก้าโมงปิดก็ประมาณหนึ่งทุ่ม
อร่อยแบบนี้ท่านด็อกเตอร์มีอะไรมอบให้ครับ
โอ้โหอร่อยห้าดาวอย่างนี้ก็ต้องมอบแล้วมอบใบ เกียรติบัตรแล้วนะครับเกียรติบัตรอร่อยห้าดาวสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดพัดครับมีผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์จะได้อร่อยเหาะกันทั้งครอบครัวครับตามด้วย
ครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตราง่วนเชียงครับครับแล้วสุดท้ายครับนมหนองโพครับ
โอ้ขอบคุณพี่แม็กมากนะครับผมสำหรับอาหารอร่อยอร่อยจากครัวคุณเป๋านะครับผมท่านด็อกเตอร์ครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ท่านด็อกเตอร์ต้องกินให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะได้
โอ้แน่นอนต้องหาพลังงานก่อน
จะได้มีเรี่ยวมีแรงนะครับไป
ครับ
ทัวร์ตลาดนะครับผมเพราะว่าชาวยกโขยงเนี่ยรอท่านอยู่นะครับ
โดยเฉพาะเชฟปึงเขามีเมนูเด็ดๆครับ
ครับผม เอาละครับอย่ารอช้าครับ
ครับ
ซัดเลยดีกว่า
น้ำพริกสวรรค์มันจะมีน้ำพริกสวรรค์กับน้ำพริกนรก
เออมันต่างกันที่น้ำพริกนรกใช้เออใช้ปลาแห้งแต่น้ำพริกสวรรค์ใช้กุ้งแห้ง
ค่ะ อ๋อ
แต่รสชาติจะอ่อนกว่าน้ำพริกนรก
ยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแตก
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง
กันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่น
ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง
สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบ อาจจะมีหลายช่องก็ตามหกโมงดู
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
องชิงเข้าไปชมรายการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ชมรายการยกโขยง หกโมงเช้านะคะเอาละค่ะหลังจากที่เราได้ไปเที่ยวในประเทศไทยไปแล้วนะคะวันนี้แก้วกรวีก็ขอทำหน้าที่ในช่วงนี้นั่นก็คือช่วง
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
อร่อยยกโขยง วันนี้นะคะเชฟปึงมีเมนูมาด้วย
ครับวันนี้เป็นเมนูข้าวผัดน้ำพริกสวรรค์ครับ
ข้าวผัดน้ำพริกสวรรค์นะคะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะเราจะต้องไป จ่ายตลาดกันก่อนเดี๋ยวเราไปจ่ายตลาดกันเลยนะคะพวกเราชาวยกโขยงนะคะจะไปจ่ายตลาดกันตามมาเลยค่ะ
ใช่แล้ว ไปไป
ครบยุคนี้มันต้องทัน
อรุณสวัสดีค่ะคุณผู้ชมและช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงกันในวันนี้เรามาบุกกันที่เกาะกงประเทศกัมพูชาค่ะโดยมากันที่ตลาดสดเสาธงเกาะกงแห่งนี้ต้องขอบอกเลยค่ะว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินของเขาเนี่ยมีครบถ้วนเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นผักสดๆอาหารทะเลก็มีให้เลือกซื้อมากมายเลยล่ะค่ะและที่สำคัญถือว่าเป็นจุดเด่นของตลาดสดแห่งนี้ก็คือที่นี่เขานำเอาทองรูปพรรณมาขายในตลาดสดได้เลยล่ะค่ะต้องขอบอกเลยนะคะว่าทองคำจริงๆอย่าคิดว่าเป็นทองชุบหรือทองปลอมนะคะถ้าใครสนใจจะไปเที่ยวก็ขอเชิญนะคะรับรองได้ว่าคุณจะต้องหลงรักเกาะกงแห่งนี้เหมือนดิฉันแน่นอนค่ะ
ก็ตามหก
อาเชฟพึ่งคะเราก็จะมาซื้อผักกัน
เออวันนี้เป็นเมนูของข้าวผัดครับ
ค่ะ
เมนูข้าวผัดผมก็ใช้หัวหอมถามถามหัวหอมโลเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เอาไหมเติมซอสมากโลหวาน สี่สิบบาทค่ะต่อหนึ่ง
สี่สิบบาทโลนึงครับผมเอาเลยครับอันนี้เลยครับผม
สี่สิบบาท
แล้วก็มะเขือเทศขายไงฮะ
ปิงป๊อกมากโลหวาน
นี่เลย
สี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ
โอเคราคาเดียวกัน
ครบแล้วใช่ไหมคะเชฟ
ครบแล้วครับครบแล้วอันนี้เมนูข้าวผัด น้ำพริกสวรรค์ครับ
เราได้ผักสำหรับข้าวผัดกันแล้ว
ครับ
โอเคค่ะเชฟพึ่งคะแล้วข้าวผัดนี้เราจะต้องซื้ออะไรบ้างคะ
ต่อไปเลย วันนี้เป็นข้าวผัดน้ำพริกสวรรค์ที่ที่ขาดไม่ได้คือซื้อน้ำพริกสวรรค์
อืม น้ำพริกสวรรค์เดี๋ยวนะคะน้ำพริกสวรรค์มันจะมีน้ำพริกสวรรค์กับน้ำพริกนรก
เออมันต่างกันที่น้ำพริกนรกใช้เออใช้ปลาแห้งแต่น้ำพริกสวรรค์ใช้กุ้งแห้ง
ค่ะ อ๋อ
แต่รสชาติจะอ่อนกว่าน้ำพริกนรกแต่ว่าผมซื้อสำเร็จเลยครับวันนี้
อะไรคะ
อันนี้ครับผมความเผ็ด
ความเผ็ดน้อยกว่าเนาะ
ความเผ็ดน้อยกว่าครับแล้วก็สำเร็จรูปเลยครับวันนี้ผมใช้น้ำพริกสวรรค์ตาพันท้ายนรสิงห์ครับขวดเดียวนี่ครบทุกรสเลยครับ
อ๋อ ก็คือแทบจะไม่ต้องใส่อะไรอีกเลยอะค่ะ
ใช่ครับผม
อืมเดี๋ยวเราเอาเคล็ดลับมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ให้ทีมงานกับเชฟไปเตรียมของก่อน
ไปไปเตรียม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 
ครับผม
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ปรุง
ครับผม
นะคะ
ครับ
สวัสดีครับครับ
โอเค งั้นเราไปตรงนู้นกันดีกว่า
ไปไปที่เกาะกงนี่ร้านขายทองเขาขายกันอยู่ในตลาดขายของชำ
คือ คือนี่คือของของแท้ของจริงเลยใช่ไหมคะ
ทองแท้บาทละสองหมื่นกว่า
คือขายกันอย่างนี้เลย
เออ
อ่ะแล้ววันนี้นะคะดรสุนทรก็มีสาระเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยใช่ไหมคะวันนี้มีอะไรคะ
ใช่ วันนี้คุยเรื่องเรื่องสุขภาพดีกว่า
อ๋อสุขภาพ
เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องสุขภาพสักนิดหนึ่งวันนี้
ค่ะ
เราก็เข้าไปใน Google แหละ
ค่ะ
เราก็ไปหาในเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าสิ่งที่ดีเรื่องสาระน่ารู้
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็ไปหาอ่านเอา
ค่ะ
แล้วก็เอามาปฏิบัติ อันไหนที่ดีเราก็เก็บมาใช้ไง
ยังไงคะ
แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องการออกกำลังกาย
อืม สำคัญ
สำคัญมากเลยการกินอาหารอย่ากินซ้ำสมมติว่าวันนี้กินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ค่ะ
รุ่งขึ้นกินข้าวแกง
เลือกกินคือเลือกกินให้มันถูกสุขละเอ่อสุขาอนามัยด้วย
เลือกกินอะ ถูกต้องวันนี้นะน้องแก้ว
ค่ะ เฮ้ยอะไรคะ
นี่ มันกุ้งนี่มันปู
อ๋ออันนี้มันปู
ใช่หาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดสดหรือว่าห้างสรรพสินค้าอยากจะให้สูตรง่ายๆในการที่จะปรุง
มันปูเสวย อืม ค่ะ
เมนูซีฟู้ดผัดมันกุ้งหรือมันปูนี่แหละ
อะไรก็แล้วแต่
ใช่ก็เอานี่แหละเราอยากกินก้องกุ้งหอยปูปลา
ค่ะ
ก็เอามาผัดนี่เลย
ก็คือแค่เหมือน mix ผสมกับมันปูเสวยอันนี้
ถูกง่ายๆเดี๋ยวนี้
ก็จะ ทานได้เลย
แล้วก็ทานกับข้าวข้าวสวยร้อนๆถูกต้องหรือว่าอันเนี้ยจะเอาไปคลุกข้าว
หรือว่าทานเปล่าๆก็ได้เนาะเพราะว่ารสชาติ ค่ะ
แล้วก็บีบมะนาวน้ำปลาพริกขี้หนูสักเล็กน้อย
มะนาว พริกเพิกหน่อยนิดนึงแล้วแต่ชอบนะคะมันปูเสวยตัวนี้เลย
ใช่ ใช่ใช่ ถูกต้องทำง่ายๆนะครับฝากไว้
ค่ะอันนี้ก็
แล้วก็เชฟปึง
เรียบร้อยแล้วแน่ๆ
ครับเขากำลังรอ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนนี้เชฟปึงเตรียมของไปถึงไหนแล้ว
ใช่แล้วเรานี่ไปให้เขาด้วยเลย
ได้ดีค่ะ
ไป
หลังจากนั้นผมก็จะใส่ไข่นะ
ใครใครแล้วนี่ก็เคล็ดลับเนอะให้ทายว่ามันจะหมดขวดไหม
<laughs> ดูจากข้าวน่าจะหมดนะ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ดูจากมือเชฟก็รู้
ว่าใส่
ยกโขยง หกโมงเช้า Start Up เอ อี ซี ช่วง Tasty Tasty ชิมขโมงโฉงเฉง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมง
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากบนนอนตื่นสาย
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
โมงช่องสามสารนาติดตามสนุกสนาน
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ก็ตามหกโมงดูช่องสามหลายรายการ
เอาละค่ะ แล้วก็กลับเข้าสู่ช่วง
ชิมขโมงโฉงเฉง
เอาละค่ะเชฟเดี๋ยวเรามาย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ
วันนี้เป็นเมนูข้าวผัดน้ำพริกสวรรค์ครับ
ข้าวผัดน้ำพริกสวรรค์
ครับผม
ค่ะมีเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมวันนี้ผมใช้ข้าวสวยธรรมดาครับ
ค่ะ
ก็ไข่ไก่แล้วก็ต้นหอม
ค่ะ
หัวหอม แครอทมะเขือเทศ
ค่ะ อืมแล้วก็
แล้วก็กระเทียมครับ วันนี้ผมใช้น้ำพริกสวรรค์ครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับและความหอมวันนี้ผมใช้ง่วนเชียงครับ ฝาเขียวครับวันนี้ใช้ง่วนเชียงฝาเขียวครับ
ค่ะ
ครับผมอันนี้อันนี้เริ่มได้เลยครับผม
อ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะคุณผู้ชมในระหว่างนี้นะคะที่เชฟปึงกำลังลงมือทำเรามาดื่มนมรองท้องกันดีกว่าเพราะว่าเริ่มหิวกันแล้วใช่ไหมคะ นมหนองโพนะคะคุณผู้ชมดื่มแล้วนอกจากจะสุขภาพดีเรายังจะ โตไปด้วยกัน โตไปด้วยกันด้วยนะคะเรามาดื่มกันเลยค่ะ
เอาหมูลงไปรวน
เอาไปรวนกันครับ อันนี้ผมจะพักขึ้นก่อน
อ๋อเอาขึ้นก่อน
นี่ก่อน
ครับ
อ๋อ
เอาหมูใหญ่
อันนี้หอมหัวใหญ่ครับ แครอท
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 อันนี้เพิ่มทั้งสีสันและเพิ่มทั้งวิตามินเลยครับ
แครอทแครอท
หลังจากนั้นผมก็จะใส่ไข่นะ
ใส่ไข่แล้วนี่ก็เคล็ดลับเนอะ
ครับใส่ไข่ทีหลังครับ
ต้องใส่ก่อนใช่ไหมครับ
ใส่ก่อน
ต้องใส่ก่อนใส่ข้าวเนอะ
ผัดแล้วมันจะได้ไม่ติดกระทะ
ใช่แล้ว
อ๋อ
หลังจากนั้นเราใส่ข้าวลงไปเลยครับ
อืม
ใส่ข้าวเลย
ข้าวเลย
แต่ระหว่างที่ไข่ยังยังไม่สุกดีใช่ไหมคะ
จะไม่สุกครับผมเพราะว่าไข่ไม่สุกมันจะจับกับข้าวครับตัวไข่จะจับกับข้าวครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นเข้าที่แล้วครับผมก็จะ ปรุงรสด้วยน้ำพริกสวรรค์ครับผมตา
นี่
พระเอกพระเอก
พันท้ายนรสิงห์
ก็ใส่
มาแล้ว
ครับ
ลงไป
ให้ทายว่ามันจะหมดขวดไหม
<laughs> ดูจากข้าวน่าจะหมดนะ
เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ดูจากมือเชฟก็รู้
ว่าใส่
นิดหน่อยครับผม
ไม่คือเชฟนี่เขาแบบไม่แบบไม่บรรยะบรรยัง
ครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้ผมก็จะใส่หมูที่รวนไว้
ต่อไปใส่หมู
เอาแล้วหมูมาแล้ว
หลังจากนั้นผมก็ขั้นตอนสุดท้ายผมใส่ต้นหอมซอยครับ
อันนี้คือสุดท้ายว่าแบบ
สุดท้ายครับผม
คือผัดเสร็จแล้วค่อยใส่เลยใช่ป่ะคะแค่คลุกเฉยๆป้า
ครับผม อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จแล้วนะคะข้าวผัดหอมมากเลยค่ะคุณผู้ชมเฮลวอต เฮล เฮลไปชิมกันเลยค่ะ ท่านรองคะเดี๋ยวเรามาถามพี่น้องชาวกัมพูชากันบ้างดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง ดีไหมคะ โอเครสชาติเป็นไงบ้างคะ กินเลยชิมชิมเลยชิมเลย งัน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  โอ้โหชายออส อิ่มมากเลยนะคะทานไปเกือบหมดเลย และยังไงนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางเจ้าของตลาดนะคะแล้วก็พี่น้องชาวกัมพูชาทุกๆท่านนะคะและที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะทางหนองโพก็มีกระเช้ามอบให้กับทางตลาดด้วยเป็นที่ระลึกค่ะนี่เลยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเรานะคะ
ร่วมสนับสนุนการเปิดประตูสู่ เอ อี ซี โดยผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสงบริษัทปตท.จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดีปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดงผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน เอ เจ Music Box ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ยกโขยง หกโมงเช้านะคะพวกเราก็ขอกล่าวคำว่า ส้มจุ่มเรียบเรียบ
ถ้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยง หกโมงเช้า